อุ๊ยไม่เข้าไป
ตีตี
การจัดวาง กลางอาจจะไม่
อ๋อเสียงฝน อันนี้ก็อาจจะ
อ่ะแต่งจาน
แต่อาจจะต้องวางตัก
เออก็วางหน้า
ก็วางตัก
ไปไหมตรงพุ่งมาก
อุ้ยฝนตกกินมาม่าสดร้อนถูกต้อง
ฟิน มามา
เรากำลังกอดกันอยู่หรือเปล่า
มามามา
ชิมดิเค็มไหม
เพราะฉันไม่รู้สึกถึงเธออีกแล้ว
อุ้ยมาแล้วน้ำตาล
น้ำไม่มีแต่
ถ้าฉันพูดออกมาจะฟังดูใจร้ายหรือเปล่า
ลืมนะ อะไรอ่ะ
ภาพของเธอกำลังเลือนลางจากความทรงจำฉันและมันไม่ได้ผิดที่เธอที่
โอ้
รู้
น่ากินมาก
เป็นเพราะฉันเองที่
healthy
โนผักอ่ะ
หมดใจไป
healthy
ง่าย
ทีเดียว
ฉันไม่ได้รักเธอเหมือนก่อน และเธอไม่ควรต้องเจอ
ลองหน่อยไหมอันนี้คืออัดอยู่ใช่ไหม
แบบนี้ จะไม่ขอให้
healthy มาก ชีวิต happy เลยแค่นี้
เธอ เข้าใจ ไม่ได้ขอให้เธอเลือกไปกันแต่อยากให้รู้ฉันเสียใจ
ไม่ใช่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่ เหนื่อยวะ
ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องจริง
ของไม่ใช่ยัง กูต้องใช้
ไม่ต้องใช้ก็ได้ กูอาจจะไม่ใช้แหละกูอาจยากว่ะ
กูไฟกูอาจจะต้องฝาก
ฝากหา เออเปิ้ลนะ อาจจะต้องใช้ซ่อมนิดนึง
Yeah. ไม่ได้ขอความเป็นใจ รู้ที่ฉันทำแค่อยากจะให้อภัยแต่ถ้าจะเกลียดกันในวันสุดท้ายก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้รู้ว่าสิ่งดีๆ
มันไม่ใช่น้ำแล้วนะของตองอ่ะ อาจจะต้องใช้ช้อนกู
ที่เธอสมควรจะได้แต่มันคงจะไม่ใช่ฉันหรอกเธอไม่ควรจะรั้งต่อฉันเองก็แค่เหงาในทุกๆครั้งที่เข้าไปฟังก่อนจำเอาไว้แค่นั้นพอจำไว้เพียงเท่านั้นพอ
ตักออก เอาน้ำไหม เอานิดนึง มึงอันนี้เอาไปเทใส่จาน
ให้มันจบลงตรงนี้แต่มันไม่ได้ผิดที่เธอที่ยังรู้สึก
ตัวเองนะ อาจจะต้องใช้อันนี้ น้ำก็ใช่ละ
นิดนึงหน่อย
พอละ
เป็นเพราะฉันเองที่หมดใจไป
เดี๋ยวมันอืดเกิน
ง่าย ฉันไม่ได้รักเธอเหมือนก่อน
เอาไหม
และเธอไม่ควร
มันมีผักกาดดอง
ต้องเจอแบบนี
มีสาหร่าย ยังยัง ใส่เลย
้ จะไม่ขอให้เธอเข้าใจ
ควรกินสาหร่ายได้
ไม่ได้ขอให้เธอเลือกไปกันอยากให้รู้ฉันเสียใจ
อาจจะยัง
เอาใหม่อันนี้คืออะไรนะเธอ
ทั้งหมดนี้
ก็หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
มันคือเรื่องจริง
โทษนะ
เขาชอบเอามาผสมกับตำเกีย
Yeah.
เออ
ไม่ได้ขอความเห็นใจ มันก็คงจะจริงที่ฉันมันไม่มีหัวใจ เธอเคยเป็นคนนั้นคนที่ผ่านมากับฉันใจ แต่มันในวันนี้ทุกๆอย่างก็เปลี่ยนไป มันไม่ได้ผิดที่เธอที่ยังรู้สึก เป็นเพราะฉันเองที่หมดใจไป ฉันไม่ได้รักเธอเหมือนก่อน
ไม่มา
เธอไม่ควรต้องเจอแบบนี
แต่เราน่าจะไม่กินข้าวเช้า
้
อาจจะไปหาอะไรข้างหน้า
ให้เธอเข้าใจ
อาจจะเป็นรถแหละ
ไม่ได้ขอให้เธอ
ไม่รู้อ่ะ
อาจจะ
แต่ถ้าเรา
อภัยกัน
ต้องกินขนมอาจจะต้อง
ใช่อะ
เพียงเพราะว่า
กินอะไรสักอย่าง
แต่ถ้าไม่กินอะไรเลยอ่ะมันก็
ฉันเสียเธอ
อย่าง
แบบเหนื่อย
น้อยคุณต้องกิน
ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องจริง
มันน่าจะไม่ได้แวะเซเว่นอยู่นะมันเป็นทางผ่านเซเว่นเดิมที่เราเข้าวันเนี้ย
อู้
กลายเป็นว่าแค่สอง
ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องจริง
จำคำนี้ไม่ได้
จำให้เลยคำแรก
เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นที่แปลกมากอะ
เหมือนลูกน้ำจิ้มไก่
แต่เขาไม่น้ำจิ้มลูกชิ้น อาจจะต้องคนเรื่อยๆโนปะ
ขอตั้งไหนคะ
เนี่ยไม่กินแล้ว
อุ้ยอุ้ยค่ะ
เขา คนเลย
แต่ผมเราจริงนะ
ฉันเห็นถึงความว่างเปล่าในดวงตานั้นของเธอ
เขามานานไปแล้วเนี่ยพวกนี้เขา
ก็อาจจะมีบ้างแบบว่า
เป็นครั้งที่มันต่างจากวันแรกที่เราได้เจอ
มัน ที่พูดแต่ว่า ไม่อยากเป็นแบบ
มันบอกกับฉันว่าหลังจากนี้อะไรอะไร
ก็เราน่ารักไง ถูก แต่ อุ้ย
ก็คงจะไม่
เส้นรักมาก
เหมือนเดิ
บนเส้นรัก
ม
เส้นรัก ควรมีอันนี้ใช่ไหมเอาประมาณใช่
คนมองไม่เห็น
เวลากำลังทำงานให้รักเธอ
ใช่ใช่ แล้วตัดไม่ได้ด้วยแต่ไม่ได้อุ้ยตัดไม่โดนเลยอ่ะ
เริ่มเปลี่ยนไป
แต่เพื่อนมัธยมเขาก็พูดเขาแก
และเธอดูเหมือนจะเข้ากับมันได้ดี
อาจจะ อาจจะไม่ใช่กู
แต่ฉันยังอยู่ที่เดิมตรงที่เรานั้นบอกรักกั ฉันยังอยู่ที่เดิมตรงที่เธอนั้นบอกว่าเธอ
แต่ว่าตอนมต้นนะพูดหยาบ นิดนึง
อันนี้ใช่ไหม
จะไม่ไปไหน
ใช่
มอต้น
อยู่ที่เดิมและยังคงไม่อาจละเธอ
อะไรนะ พูดว่าอะไร
ก็ด่ากันก่อนไงเฟิร์น
ฉันยัง
ตอน
เฟิร์น
อยู่
มต้น
บอกว่า
ที่เดิม
พูดหยาบ
มปลายพวกเขาแบบแกอะ
ในทุกค่ำคืน
แต่ว่าตอนม
แต่
กับ
ต้นพูดหยาบ
มต้น
ความบังเอิญเล็กน้อยว่า
กูเลยหันไปถามว่ามอต้นกูอยากไหม
เธอจะกลับมา
แล้วมปลายอ่ะ
ก็ไม่ค่อย
ไม่เพราะว่ามต้นมันอยู่ห้องเดียวสามปีไง
ก็มัธยม ไม่กูว่ามปลายเราหยาบอยู่เพราะเราอยู่กับอีอัน
มันคงเป็นเพราะว่าฉันเด็กเกินกว่าจะ
ก็เลยไม่หยาบ
มัธยมกูก็คือเพื่อนเดิมตั้งแต่ตอนแรก
เข้าใจ ว่ารักมันไม่ใช่แค่
ก็เลยไม่หยาบ แต่ว่า
แบบถ้าคบตั้งแต่มหนึ่งคือแก๊งเดิมจนถึง
การได้ครอบครองหัวใจ
แต่ว่าตอนมปลายคือแก๊งเดิมที่อยู่มสี่
และที่ความรักเกิดเกิดจาก
อันนี้คนละห้องแต่ก็
แต่ก็คบ
การที่
คบกันอยู่
เข้ากันไปแล้วสี่มห้าเปลี่ยนห้องแล้วก็มามหก
เรานั้นยอมที่จะ ปล่อยเขาไป
แต่ว่าเป็นแก๊งเดิมที่อยู่มสี่แต่ว่ามันพูดเขาแกนานเกิน มันก็เลยพูด
คือมันเป็นอย่าง
และ
เออ
นี้มึงเพื่อนกูที่อยู่ห้องเก้าก็เป็นเพื่อนเพื่อนแพลว
ก็เริ่มทำงานให้เราสองนั้นเริ่มเกินไป
เออ
มันก็เลยแบบ
แต่เธอ
พูดตอน
connection เดียวกัน
ดูเหมือนจะเข้ากับมันได้ดีแต่ว่าฉันยังอยู่ที่เดิม
คบคนเร็ว ก็ feel ตอนย้ายห้องอ่ะชอบไม่หลุดนะ
ก็ทักไปถาม
ตรงที่เรา
กันขนาดนั้น
ใช่
นั้นบอกรักกัน
ตอน
แล้วแบบ
ฉัน
นั้นไม่หลุดมันไม่
เพราะว่ากูโกงไป
ยังอยู่ที่
เห็นด้วย
แล้ววันเกิดเพื่อนเขาอย่างนี้ใช่ไหม
เดิม ตรงที่เธอนั้นบอกว่าเธอจะไม่ไปไหนอยู่ที่เดิม
มีแค่ตอนแรกอะมีแค่เฟิร์นกับไว้ไม่อยู่กับเพื่อน แล้วเพื่อนก็ตามหาแล้ว
และยังคงไม่อาจละเธอ
ตอนมสี่
อาจอาจ
ฉันยัง
อ๋อ
จะงง
อยู่ที่เดิมในทุก
อาจจะงงหยุดก่อน
อาจจะลืมไปแล้ว
ค่ำคืน กับความบังเอิญเล็กน้อยว่า
แต่กูว่ามปลายกูพูดหยาบเพราะกูอยู่กับอีอันเยอะสุด กูต้องมีคำสร้อยอีเหี้ย
เธอจะกลับมาที่เดิมตรงที่เมื่อเราที่เดิมตรงที่ไม่มีเขา
เพราะว่า คือแบบถ้ากูไม่พูดก่อนมึงก็ไม่พูดกับกู นัดพีพีกูเลย
ที่เดิมตรงที่เพลงรักที่เพลงบรรเลงของเราแต่
เราลดความดัน
ยาลดความดันฉันจริง
ที่เดิม ของเธอคงไม่เหมือนเดิม
เกลือเกลือลดความดันกินข้าวกับอะไรมาแม่แม่กินปลาเค็มแต่มันไม่เค็มนะ
อีกแล้วใช่หรือเปล่า
แม่กินไข่เค็มแต่มันไม่เค็มแม่กินน้ำเต้าหู้
แปลว่าฉันคนนี้จะอยู่ที่เดิ
กินปลาเต้าหู้แต่ว่ามันไม่มัน
ม
มึงเหมือนของกูเลย กินกินไม่เค็มนะแต่ว่าทำอาหารมาให้พวกกูกินไม่ได้สักคนอ่ะคือลุงยิ่งศักดิ์อ่ะ
เค็มไงเค็ม
เลิกละ
เริ่มเค็ม
คือแบบคนไข้ทำ
อาจจะต้องเอาน้ำใส่เพิ่ม
ทำหมูน้ำดำมาให้กินไม่ได้
แต่มันก็จะเย็นนะ
ใช่
เค็ม
มันยังไม่เย็นอยู่แล้ว
มันจะยังไม่เย็น
พอแล้วไหม
พอ ที่มีหนึ่งตอน
พอแล้วเหรอ
อันนี้ตอนอื่นแล้วมันเค็มแต่ว่าตอนที่อื่นมันไม่เค็ม
เพราะว่าเส้นมันยังอยู่มันเย็นแล้วไง
อาจจะไม่กิน
จะกินสาหร่ายวากาเมะ
อืม
กูลืมซื้อสาหร่ายอีกแล้วอ่ะวันเนี้ย
เออ
อยากกินวากาเมะ
เราเหลือขนมอันนี้
หมดแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ขนมเค็มๆจริง
เราไม่ได้กินอันนี้ก็กินขนมเค็ม
เมื่อวานก็กินไม่หมดเพราะว่าเค็ม
ลืมซื้อสาหร่ายเถ้าแก่น้อยไม่งั้นก็มากินกับ โอ้ซาลิมไปหรอ
จริงมึง
อะไรนะ
ชาลิน
ชา
ซาลิม
อันเนี้ยเห็นเริ่มอยู่นี้ คือมันเริ่มแบบ
เอออันเนี้ยไม่เค็มแต่ตอนแรกอันเนี้ยเค็มนะ
ใช่
กูกินหม่าล่าไปด้วยนะ
ตอนแรกอันนี้เค็มกว่านี้ ตอนแรกอาจจะไม่ได้น้ำหรอกครับเพื่อนเนี่ยสิ
ฉันยังจำได้ทุกเรื่องราวมันหนังที่ฉายซ้
เราบอกขอน้ำนิดหน่อย
ตรงดี
ำๆถ้าให้พูดว่าลืมได้แล้วคือคำโกหกทั้งนั้น
ฉันลืมว่าเขาเป็นนักร้อง
พยายามไม่คิดถึงเธอแต่ทำไม่ได้สักครั
อ๋อ
เซ็ง
้ง
มันนานเกิน
บาย
ฉันไม่เคยจะลบเธอ
กูกำลังถามว่าหยุดอะไร
ไปจากใจ
แล้วเราลงอัพ
บายบายดิ
YouTube เลยปะ
ฉันมีเรื่องอยากบอกให้รู้
กูกำลังพยายามจะอัดคลิปกูอะเอาคลิปกูทั้งหมดอะ
แต่เธอไม่จำเป็นต้องรู้
ที่แปะกันอะไปลงสามลง
กูจะอัพ TikTok กูจะอัพ TikTok
ชีวิตฉันวันนี้มันเป็นอย่างไร
ได้สามท่าไหนที่มันไม่ใช่ท่านี้ปะ
แพรต้องเข้าไปอีก
ฉันอยู่ได้แล้ว
อาจจะยังไม่พร้อมเข้ากล้องอาจจะยกเกิน
อาจจะได้อยู่
ที่ฉันได้ลืมเธอได้แล้ว
มัน ตรงนี้ใช่ปะ